ทำมาแพง
<laughs> หน้าทำมาแพง กางร่มด้วยอ่ะ หมวกด้วยอ่ะ
แว่นตาอีก
แว่นตาอีก <laughs> กลัวหน้าพัง
พร้อม พร้อมอย่าง
TikTok ก็เป็นแอปที่เขาเอาไว้เล่น เล่นถ่ายคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เต้นพูดแล้วแต่แล้วแต่ว่าใครมีคอนเทนต์อะไรก็ทำไปอะไรอย่างเงี้ย
ทำบ้าๆบอๆนะ
เออ บ้าๆบอๆสนุกสนานใครเครียดเงี้ย
อ๋อ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปูพาทุกคนมาเที่ยวบวกอะไรไม่รู้ปราสาทอะไรสักอย่างนี่แหละ มันเป็นทางผ่าน มันเป็นทริปจับพลัดจับผลูนะคะทุกคน เพราะว่าปูกับเพื่อนมาทำผมกัน แล้วคันนี้ก็ขับกลับบ้านใช่ไหม มันเป็นทางผ่านก็แวะเที่ยวด้วยอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะสวยหรือเปล่า เพราะปูก็ยังไม่เคยมาเนาะ <laughs> ไปดูกันค่ะ อ่ะชื่ออะไรนะ
น้อยเป็นเฮอเห็น
เออชื่อปราสาทนะคะทุกคน นะบวกน้อย ไม่ใช่ บวกโฮเฮนน้อยเฟน
ยากินเอาเออถูกต้อง
เออเฮ้ ลิสติกลิสติกถูกต้องแล้ว
ไม่จำหมด
<laughs> ชื่อมันยาวยาวแค่นั้นแหละ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ นี่นะคะ แผน แผนเที่ยว นี่ก็จะปราสาทก็จะเป็นประมาณนี้นะ ข้างบนนะคะ
อืมสวย
เออเนี่ยเนี่ยเห็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อยากถ่ายรูปได้อย่างเงี้ย ต้องใช้โดรน ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นไปนะคะ ทางขึ้นไปก็จะประมาณนี้นะ แล้วข้างบนก็จะเป็นปราสาทแล้วนะคะ
ในแบบ
<laughs> มันต้องรู้ทันตลอดเลยนะ เวลาปูจับกล้องขึ้นมาเนี่ย คือมันจะรู้เลยว่าปูกำลังจะถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกมันเร็วเร็ว ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาถึงครึ่งทางนะคะ เป็นปราสาทเก่าๆอ่ะ ข้างบนเป็นร้านอาหารนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ถึงร้านอาหารแล้วนะ ฮะ อุ้ยเฮียเชิญ
Bisschen drehen.
Ein bisschen drehen und dann kommst du, ne?
อ่าฮะ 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 มันเป็นตู้พิมพ์เหรียญนะคะ เป็นแบบเหมือนทำเป็นของที่ระลึกนะ ก็จะออกมาเป็นรูปตามที่แบบมันเห็นอยู่ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวปูจะให้ดูนะ อ่าฮะ อ่ะ
ใช้ได้ใช้ได้
<laughs> นี่ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่เดี๋ยวให้ชัดไหม เดี๋ยวไม่โฟกัส อ่าโอเค นี่ไง ก็จะออกมาเป็นรูปปราสาทนี้นะคะ อันนี้ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนปราสาทนะคะ ก็จะมีเป็นสนามหญ้า ให้ชมวิวนะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีโต๊ะให้นั่งสำหรับปิกนิกนะ วันนี้บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคนนะ อากาศดีมากเลย โอ้ยท้องฟ้าสวย โน่นก็จะมีบันไดขึ้นไปข้างบนอีกนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันแต่ขอนั่งทานอาหารก่อนนะคะ นี่นะ สวยมากเลย จ้าเอ <laughs> จ้าเอ <laughs> เราดูวิวกันนะคะ นี่อันนี้ที่เราทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็นี่เลยวิวรอบๆนะ สวยมากเลยค่ะทุกคน บรรยากาศดี อ่ะตามคุณครูบุ๋มไปค่ะ ตามมาค่ะ <laughs> แหมเดี๋ยวนี้รู้จักเล่นกล้องนะคะ
ตอนนี้ก็สวยก็ต้องเล่นอ่ะ
เออ ตอนนี้สวยแล้ว วันนี้พา วันนี้พานางไปทำผมมานะคะ ไปยืดผม โหยวันนี้บรรยากาศดีจังเลยอ่ะ
Von dieser Burg, dann ist unser Wasserfall in diese Richtung irgendwo.
อุ้ย อ่าฮะ
Also der Burg
นั่นนะคะ
Warte mal.
โหตรงนั้นก็นั่งได้นะน่ะ มีนู่นเห็นไหม
Oh, can also go
เออฮะ
Fahrzeug.
นี่มันมีมันมีตรงนี้ เหมือนที่นั่งอ่ะ ที่นั่งเป็น เป็นรูปม้า <laughs> สำหรับเด็ก เออเอาตอนแรกเข้าใจว่าเป็นรูปม้าไม่ใช่เด้อ เป็นรูปเรียกอะไรอ่ะพี่ เออไม่ใช่เลี้ยงผา ภาษาไทยอ่ะ เลี้ยงผา เออ นั่นนะคะ วิวดีมากเลย
กระต่าย
หนูนึกว่าม้า <laughs> หนูนึกว่าม้า เอ๊ Willst du sitzen?
Nee, besser nicht.
<laughs> ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นที่นั่งนะ แต่ไม่ใช่นะ ไว้โชว์แบบ เออตกแต่งอะไรอย่างนี้ โอ้ยอากาศดีจังเลยเนาะ นั่งปิกนิกนะคะ อืมชมบรรยากาศ อากาศดีมาก ยังได้อยู่ คือตอนนี้ปูขับรถกลับกันแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ได้ถ่ายต่อเมื่อกี้ปูทำโทรศัพท์ร่วงแล้วหน้าจอมันเหมือนข้างในอ่ะมันเป็นเส้นๆอ่ะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอต่อนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ปูต้องขอลาไปก่อนแล้วนะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปูด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะจ้า <laughs> ไปแล้วนะ สงสัยจะต้องได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่ค่ะทุกคน มันเป็นเส้นเลยอะมันเป็นเส้นขวางหน้าจอเลย แต่ถ้าถามว่ามันเยอะไหม มันก็ไม่เยอะนะ มันก็ยังใช้ได้แหละ แต่ก็อยากได้ใหม่แล้ว <laughs> ง่ายๆ อยากได้ใหม่แล้ว โอเคค่ะ ไปละ บ๊ายบาย